Test test ทดสอบทดสอบ Hello everyone เอาละสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ทั้งจักรวาลทุกคนนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ในสภาพแบบนี้ ในตัวละครแบบนี้ ที่ยังเป็นไอ้ร่างแบบนี้อยู่นะ โอเค คือเอ่อเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ วันนี้เราจะมา reaction เอ่อเกมหนึ่งนะที่เพิ่งจะกลายเป็นซีรีส์อวยของเรานะ ซึ่งเอ่อใน Steam เมื่อไม่กี่วันก่อนนะได้ที่เขาเรียกไง ได้ทำการอยู่ในหน้า Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเอ่อ reaction trailer ดูกันดีกว่าว่าใน trailer ของเกม อันเนี้ยที่แต่ว่าเขาจะทำการรีเมคเนี่ย ก็มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากนะ โอเค ไม่ต้องเสียเวลามากนะ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะ ไม่ต้องไปตบมุกอะไรมาก โอเค ตอนนี้เราได้ทำการย้ายมาที่หน้าตัววิดีโอแล้ว ซึ่งอันนี้เป็น trailer ตัวเท <laughs> trailer ตัวที่สามนะของเกมนี้นะ เดี๋ยวหลังจากดู trailer ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปย้อนดู trailer ตัวที่สองนะ trailer อันแรกไม่รู้อยู่ไหนนะแม่งหาไม่เจอ สงสัยเขาไม่ได้ลงเอาไว้ โอเค ถ้างั้นก็ถ้าพร้อมแล้วเรามา reaction ดูกันดีกว่าว่า trailer นี้มีอะไรน่าสนใจให้เราดูมากนะ โอเค นับถอยหลังเลยนะ เอฟเฟกต์มา โอ้ย น่ารักอ่ะ
ほら、起きて。今日は必ずペットにしてやるんだから。
อุ้ย เสียงน่ารักอ่ะ อุ้ย ใครพากย์วะเนี่ย ใครคุ้นเสียงพากย์ก็บอก
私はパイベリー、森の中で一人隠れ住んでる魔女なんだ。
ใครคุ้นเสียงพากย์นี่ก็บอกด้วยแล้วกันนะ
どうして隠れ住んでるのかって？
อัศวินหน้าคนเดิม โอเคออนนอ
見ての通り、
เย็ดเค
人間たちから追いかけられてるんだよね。
ไอเรื่องประโยชน์อยู่ผมใส่ซับไตเติลแทนแล้วกันนะ เออ
それに、森の中には魔物もいっぱいで。
เดี๋ยวมันขาดบรรยากาศ อืม โห ยู ไอ อืม มีเป็นแบบนี้ไว้
だから私、
มีแบบเป็นดู turn based ให้ดู
生き残るために毎日修練を頑張ってるの。
ออนนอเย็ดเค มุมมองดูกว้างขึ้น มีพ่อค้าเว้ยใส่พ่อค้าหน้าแก่นะวะอยู่แบบ What the fuck
どうどう？本当に人間の女の子みたいでしょ。
เฮ้ย น่ารัก
ご主人様、本気で人間の村に潜入する気っすか？
เดี๋ยวนั่นเสียงน้องมึงเหรอ
多すぎますよ。
เย็ดเค
こうやって人間の街に潜入した私を待ってたのは。
น่ารักอ่ะโอ้ไอ้เย็ดเคน้องร่างคน
あの魔女、いつか絶対に捕まえてやるんだから。
อืมเดี๋ยวนี่ใคร ใครไม่คุ้นเฮ้ยอันนี้ก็ตัว what เดี๋ยว
ああ、
คิดว่าเป็นเจ็ดแมนแล้วไง
あの子、今飛んだよね。
อืม อ้าว จัสติสอืม
どうして私を攻撃するの？私、別に何もしてないんだよ。
นี่นะน้อง น้องหอนมาบัววายแล้ว ฮะ อะไรเนี่ยขาดนะ เดี๋ยวขายตัวละครใหม่เยอะเลย
最高勇士のクラウンさんが来たわ。
อื ม มีมังกร ไอ้นี่รู้สึกอยู่ในภาคแรกเลยมั้ยเนี่ยเออถ้าจำไม่ผิด
ほらね、こうやって私の周りはいつも騒がしいんだ。
友達なんていらない。
ลูน่าอืม
レディもミシェルもみんな私を裏切ったっていうのに。
ทำไมลูน่าเสียงเด็กจังวะนึกว่าจะเสียงแบบอาร่าได้กว่านี้
私たちもいつかきっと幸せになれるよね。
สัตว์เลี้ยงนะ อืม
えへへ、
โคตรสวยอ่ะ เจดเด้กราฟิก
もう一度始まるファイベリーの物語。魔女の泉リメイク。
อืม รีเมคสองพันยี่สิบสองนะ พี ซี Console นี่เลยคืออย่างแรกที่ดูก็รู้สึกประทับใจมากนะ คือแบบกลายเป็นแบบเขาเรียกไง เป็นโลก Open World ทรี ดี แบบเต็มตัวนะ ณ ตอนนี้นะ ประเด็นคือเสียงไพเวอรี่ใครเป็นคนพากย์วะเนี่ย อยากรู้จริงๆเลยเนี่ย อืม ใครคุณเสียงพากย์ไพเวอรี่นี่คือพิมพ์ในคอมเมนต์กันได้นะ เท่าที่ดูคือเขาเรียกว่าไง คือเรื่องยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะที่แต่ว่าน้องก็แบบเออโดนพวกแบบเอออะไรวะ โดนพวกแบบพวกนักรบอัศวินไล่ตามนะเออ ที่สงสัยอยู่ตอนนี้คือว่าคือเขาเรียกไง พล็อตวางเหมือนเดิมแต่เส้นทางเรื่องอาจจะแบบเปลี่ยนไปจากภาคแรกโดยสิ้นเชิงนะ เพราะว่าที่เอ่อทำให้พูดอย่างนี้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะสิ่งอย่างแรกที่เราคิดว่าเออในเรื่องเส้นทางอาจจะต่างจากภาคแรกโดยสิ้นเชิง อย่างแรกเลยคือเรื่องตรงที่นี่เลยนะน้องนะใส่ costume น่ารักมากอะก็คือเขาเรียกไงไอตัว trailer ตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเล่นไปก่อนนะ
人間の女の子みたいでしょ。
นี่นะ trailer ตรงนี้นะ
ご主人様、本気で人間の村に潜入する気っすか？
ก็คือเขาเรียกไง
無謀すぎますよ。
เดี๋ยวนะ
こうやって
เนี่ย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 ตรงเนี้ยตรงนี้เนี่ยเออ
人間の街に潜入した私を待ってたのは。
เนี่ยนะ ก็คือประมาณแบบว่าน้องอ่ะสามารถเขาเรียกไงปลอมตัวเองเป็นมนุษย์เพื่อเข้าไปที่หมู่บ้านได้ เพราะว่าภาคแรกนี่คือไม่มีนะไอ้เรื่องการปลอมตัวเนี่ยเออ อันนี้คือแบบน่าจะเป็นแบบระบบใหม่ไปเลยอ่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูนี่คือไม่น่าจะมีภาคไหนที่ทำอย่างนี้นะ ก็น่าสนใจอยู่นะ อืม เส้นทางที่แบบว่าน้องปลอมตัวเป็นมนุษย์นี่คือจะเป็นเส้นทางแบบไหนบ้างไง เออ อีกจุดหนึ่งที่เออเส้นทางในเรื่องจะต่างกันจากภาคแรกนี่คือเลยนะนี่ มันมีตัวละครใหม่มาเพียบเลยนะ เท่าที่ดูเนี่ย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 นะ
やるんだから。
นี่นะ มีตัวละครสาวแล้วก็มีไอ้เรดฮอคนะแม่ง ไอ้เหี้ย มึงรอเจ็ตแมนชัดๆเลยสัตว์
だよ。
แล้วก็นี่นะ ตัวใหม่นะ เออ น้อง Master Thief คันน่านะ โอเค หัวหน้ากองโจรคันน่า โอเค ก็มีตัวละครใหม่มาประมาณ สองสาม คนได้นะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นหน้าเดิมๆนะ อืม ก็อืมไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้จะมาเขาเรียกไง เส้นทางมากี่ ending นั้นเรื่องจะเข้มข้นกว่าของอันแรกโดยสิ้นเชิงหรือเปล่านะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเรียกไง เกมเนี้ยมันจะมีไอ้นี่เปล่าไม่รู้นะ ไอ้ระบบร้อยวันนะ เพราะว่าภาคแรกคือภาคแรกเขามีแบบเป็นระบบร้อยวันไง แต่ว่าร้อยวันนี่คือตัดสินชะตาแล้วว่าจะจบฉากไหนไง แต่พอแบบขึ้นภาคสองขึ้นไปคือจะไม่มีแบบเป็นจำกัดวันแล้วคือเดี๋ยวจะสามารถฟาร์มได้อิสระเลย Unlimited Day ภาคนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะแบบว่า จะเอาแบบเอ่อระบบของภาคแรกมาแบบเต็มเกือบร้อยเลยหรือเปล่านะไอ้ระบบร้อยวันเนี่ยหรือว่าอาจจะไม่เอามาเลยก็ได้ก็ดีไปอีกแบบ เอาละแล้วตอนนี้นี่ก็เออเขาเรียกไงวิเคราะห์คร่าวๆของอ่า trailer ตัวที่สามไปแล้วคราวนี้เราย้อนมาตัว trailer ตัวที่สองมานะซึ่ง trailer นี้นี่คงจะไม่มีซับไตเติลอะไรใส่นะเพราะว่าเท่าที่เห็นนี่คือแบบเป็นภาษาเกาหลีล้วนเลยนะซึ่งเราไม่ถนัดภาษาเกาหลี <laughs> เราไม่ได้เรียนมานะโอเคนั้นคงจะไม่มีอะไรมากหรอกนั้นเรามาดูคร่าวๆดีกว่าว่าในนี้มีอะไรมั่งอืมเปิดเลย นี่นะมาเป็นห้องสมุดนะ ห้องน้องคือแบบวิวัฒนาการไปขึ้นเยอะเลยเออดูแบบเหมือนห้องใหญ่ขึ้นอ่ะเออ นี่นะไพเบอรี่ น้องนอนอยู่
잘 잤다. 안녕,
อันยัง
난 파이베 리. 사정이 좀 있어서 숨어 살고 있 어.
เสียงเกาหลีน้องก็น่ารักนะเนี่ยทำไปเล่นไป
영, 차,
นี่นะมีเอฟเฟกต์นะตอนผสมเวทมนต์
자. 어디 보자.
อ่าไอคอนยังเหมือนเดิมเลยฮะโอเค
자,
อ่านี่นะผสมเวทมนต์
크고 멋진 지팡이가 될 거 야.
มีคล้ายๆเหมือน enchant อาวุธเหรอวะ เย็ดเด้เอาวะ อันนี้คืออะไร อันนี้
<laughs>
อ๋อ
잡았다.
ตีมอนไว้โอ้รอบนี้
자,
โอเคเฮ้ยฝึกซ้อมมีอันนี้ด้วยเหรอวะ
자, 성 공!
มี quick time ด้วย
가끔 은 마 물이나 용사들과 싸우기도 해.
อืม เอาละประตู warp มาใครอัศวิน อัศวินหน้าเดิมเพิ่มเติมคือหน้าตาขี้ขลาดกว่าเดิมวิ่งหนีไปแล้ว
두고 보자, 하 얀 마녀!
ไม่งไอตัวโจ๊กที่หายในตัวนี้
뭐 야, 도망가는 건 진짜 빠르네. 탈출이다!
เออพอมาเป็นลายเส้นอันใหม่นี่คือแบบน้องเขาเรียกไง ด
포 기하시지?
ู เขาเรียกไงดูเด็กน้อยลงนิดนึงอ่ะเออ
야!
ภาคแรกในมือถือนี่คือแบบน้องดูเด็กมากนะอันนี้คือแบบดูแบบเอ่ออายุขึ้นมานิดนึง
순 식간에 집으로 돌아 왔어!
안 돼, 안 돼요!
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ อ่าอันนี้นะบ่อน้ำนะอืม
걱 정 마, 위험하지 않아.
하지만 너무 실망할 필 요 없어.
เออส่วนพ่อค้าทำไมพ่อค้ามันหน้าแก่วะกูไม่เข้าใจ
난 파 벨리아 대륙 에서 거래가 가장 확실한 상 인이거든.
เปลี่ยนคือแบบเป็นไงเปลี่ยนพ่อค้ากลางคันเหรอ คนเก่าไม่มา เอาคนใหม่มาแทนนี่นะน้องอัศวินคนใหม่นะเออ
왕국 용 사 리 비아,
เป็นใครไม่รู้นะอืม
지금부터 교황님의 성명을 받 들어 마녀를 처단 합니다.
ไม่รู้ในเรื่องจะมีส่งผลอะไรด้วยเปล่านะจะเป็นมิตรหรือศัตรูนะส่วนนี่จัสติสนะเออ
왕국 용 사 저스티스, 교 황님의 명을 받들어
ไอ้เหี้ยเสียงเกา อืมเสียงเกาหลีโคตรโคตรหล่อเย็ดเด้
마 녀를 처단합 니다.
และนี่ดูหน้านะเออ
마녀다 마녀! 나와 같은 마녀! 참나, 마녀라니?말 조심 해!
อืม โอเค
다시 시작되는 파이베리의 이야기.마 녀의 샘 리메이크.
อืม จบแล้วโอเคสั้นๆมากเลยเนี่ย นี่นะนี่อ่าโอเคหน้า ยู ไอ ไอคอนของเขาเรียกไงใส่สล็อตเวทมนต์คือดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะอันนี้ภาษาเกาหลีนะอันนี้ไม่รู้ว่าแปลอะไรมากนะแต่เท่าที่เห็นนี่ก็มีแบบอะไรวะ มีประเชิญแบบเป็นค่าไล่เวทมนต์มีเปอร์เซ็นต์ damage เปอร์เซ็นต์แบบ output damage อะไรประมาณนี้เปล่านะไม่รู้อันนี้สัญลักษณ์อะไรไม่เคยคุ้นเลยเว้ยอันนี้น่าจะแบบสัญลักษณ์แบบ summon มั้งเออไม่แน่ใจนะสัญลักษณ์มันเปลี่ยนไปเยอะมากอันนี้แต่อันนี้คือสัญลักษณ์ไม้ตายเหมือนเดิมนะไออันที่เป็นสามเหลี่ยมนะสัญลักษณ์ไม้ตายไฟ ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้คือเหมือนเราเขาเรียกไง ประมาณแบบว่าสามารถแบบ level up enchant อุปกรณ์ของเราได้นะ ที่สวมใส่อยู่นะเนี่ย
크고 멋진 지팡이가 될 거 야.
คือ เนี่ยนะมันขึ้นมาอย่างนี้นะเออ ก็เลยเดาว่าแบบเออระบบเขาเรียกไง รอบนี้อาจจะมีแบบระบบอัพอาวุธก็ได้นะ ไม่แน่ใจว่าภาคเก่าๆมีเปล่านะ แต่คืออันนี้คือเป็นที่น่าแปลกใจมากสำหรับเรานะ เพราะว่าเราภาคแรกคือไม่มีไงไอ้เรื่องแบบอัพอาวุธอะไรพวกนี้นะตังเกอร์น้องน่ารักมากเลยนะตรงนี้นะ โอเค ค่า stat น่าจะเอาเหมือนของเหมือนเดิมเปล่าวะ ก็มีแต่เป็นค่า เอช พี ค่า เอ็ม พี เท่าที่จำได้เหมือนจะมีเป็นค่านี่นะ ค่าตีกายภาพ ค่าตีเวท แล้วมันก็จะมีเป็นอะไรวะ มีเอ่อความแม่นยำแล้วก็การหลบหลีกนะ เออ agility ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเขาเรียกไง เขาเอาแบบเดิมเปล่านะไอเรื่องของ stat เนี่ยเราก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> เล่นเล่นจบไปเมื่อไม่กี่เดือนเองจำไม่ได้แล้ว จุดที่น่าสนใจจุดตรงนี้ก็คือมีเขาเรียกไง มีกดปุ่มแบบ Quick Time Event ให้กดด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ากดแล้วนี่มันจะได้แต่ว่า stat โบนัสเพิ่มหรือเปล่านะ เออ ส่วนเรื่องการฝึกนี่น่าจะใช้น่าจะใช้แบบของภาคแรกก็คือแบบว่าใช้เลือดเป็นค่าคอร์สนะ ค่าเลือดกับค่า เอ็ม พี เป็นค่าคอร์สในการฝึก โดยรวมคร่าวๆก็ประมาณไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าตัวเกมมีปล่อย trailer อะไรมาอีกเดี๋ยวค่อยมา reaction ดูกันอีกทีแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้า reaction เบาเกินไปก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับผม หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็อย่าลืมติดตามโปรเจกต์ภาคสองด้วยนะครับผมเพิ่งประกาศไปแต่ว่ายังไม่กำหนดวันนะว่าจะเล่นวันไหนนะเดี๋ยวถ้าเล่นวันไหนเดี๋ยวจะประกาศอีกทีในโพสต์ชุมชนเอาแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมไปแล้วบ๊ายบาย